ปัญหาความรุนแรงในประเทศไทยไม่ใช่ปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่เป็นปัญหาที่มีมานาน โดยมีข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติระบุว่า ประเทศไทยติดหนึ่งในสิบของประเทศที่มีสถิติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีมาอย่างต่อเนื่อง กระทรวงสาธารณสุขจึงไม่สามารถเพิกเฉยต่อเรื่องที่เกิดขึ้น จึงยกระดับกลไกทำงาน จัดการการทำงานให้เชื่อมโยงกับสภาพของปัจจุบัน ตั้งแต่นโยบายไปจนถึงการปฏิบัติ เพื่อรับมือกับความรุนแรงในรูปแบบต่างๆ จนเป็นที่มาของศูนย์พึ่งได้ ศูนย์พึ่งได้หรือ One Stop Crisis Center OSCC เป็นศูนย์ช่วยเหลือเด็กและสตรีที่ถูกกระทำความรุนแรง ภายใต้แนวคิดการบูรณาการการให้ความช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย ผ่านการทำงานและสร้างเครือข่ายสหวิชาชีพ เพื่อสร้างความเสมอภาคและเท่าเทียมกันในสังคม โดยทำงานอย่างครบวงจรเป็นระบบเดียวกัน เพื่อให้ผู้ที่ประสบปัญหาได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว จนสามารถกลับมาใช้ชีวิตในครอบครัวและสังคมได้เป็นปกติสุขช่วงเริ่มต้นของศูนย์พึ่งได้ นำแนวคิดการจัดการสาธารณสุขมาประสาน และพัฒนาระบบร่วมกับโรงพยาบาล นำร่องผ่านโรงพยาบาล หก แห่ง ก่อนจะขยายงานไปยังโรงพยาบาลศูนย์ และโรงพยาบาลทั่วไปทั้งประเทศ และพัฒนารูปแบบให้เกิดขึ้นในโรงพยาบาลชุมชน หลังจากการทำงานของศูนย์พึ่งได้ นำร่องไปในโรงพยาบาลทั้ง หก แห่ง ทำให้เกิดการเรียนรู้ และการทำงานที่ได้ผลมากขึ้นจนเมื่อครั้งทางศูนย์พึ่งได้ ได้ร่วมนิทรรศการต่อต้านความรุนแรง จึงได้มีโอกาสได้ถวายคู่มือของโครงการศูนย์พึ่งได้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เพื่อเสนอแนวทางการทำงานในเชิงนโยบาย รวมถึงข้อมูลในด้านการทำงานต่างๆ พระองค์ท่านทรงเห็นถึงต้นตอของปัญหา การดำเนินการยุติความรุนแรง ซึ่งมาจากการบังคับใช้กฎหมายที่ยังมีช่องว่าง และขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ยังไม่ชัดเจน จึงได้ร่วมกับสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย ทำงานในทุกมิติเพื่อสร้างความเข้าใจต่อผู้บังคับใช้ได้ดียิ่งขึ้น ศูนย์พึ่งได้ทำงานแก้ปัญหาให้กับผู้คนในกลุ่มเปราะบางในทุกๆมิติ เป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาด้านความรุนแรง ผ่านการทำงานบูรณาการด้านสาธารณสุข และด้านกระบวนการทางกฎหมายเข้าไว้ด้วยกัน ศูนย์พึ่งได้ดำเนินการมาถึงปีที่ ยี่สิบห้ายังคงดำรงปณิธานเป็นที่พึ่งแก่ทุกๆคนเสมอมา ขณะเดียวกันก็ยังคงมุ่งมั่นและตั้งใจทำงานให้ต่อเนื่อง เชื่อมต่อและเชื่อมโยงกับทุกคน ทุกหน่วยงานต่อไป เพื่อขจัดความรุนแรงที่มีอยู่ในสังคมไทยให้หมดไปอย่างยั่งยืน